Core Value คืออะไร ตัวกำหนดทิศทางแบรนด์ หลายคนคิดว่าแบรนด์พังเพราะการตลาดไม่ดี แต่จริงๆ แล้วแบรนด์จำนวนมากพังเงียบๆ เพราะหัวใจของแบรนด์ไม่เคยถูกนิยามให้ชัด บางบริษัทค่ะ มีคู่มือแบรนด์เป็นเล่มหนาๆค่ะ แต่เวลาต้องตัดสินใจจริง ๆ ทีมยังถามอยู่ดีว่าตกลงเราเป็นแบรนด์แบบไหนกันแน่ และคำถามสำคัญที่สุดของวันนี้คือ อะไรคือค่าแก่นเดียวที่ถ้าขาดไป แบรนด์ของคุณจะไม่ใช่แบรนด์เดิมอีกต่อไป พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอนนัสมนค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์สร้างแบรนด์ให้น่าจำ ตอนนี้มีชื่อว่า Core Value ตัวกำหนดทิศทางแบรนด์ วันนี้ค่ะพี่แอนจะไม่ได้แค่เล่าให้ฟังว่า Core Value คืออะไร แต่จะมาชวนดูด้วยกันว่าทำไมค่าแก่นหรือ Core Value ถึงเปลี่ยนทิศทั้งแบรนด์ได้จริง Core Value ต่างจาก Company Value ยังไงแบบชัดๆกันค่ะ และ 5 เกณฑ์ที่จะช่วยเช็คว่า Core Value ของคุณใช้ได้จริง หรือแค่สวยบนกระดาษ พร้อมกรณีศึกษาจากแบรนด์ที่ทั้งโลกยกให้เป็นตัวอย่างด้านคุณค่ากับสิ่งแวดล้อม Patagonia ค่ะ มาเริ่มกันจากหาหัวใจที่ขับเคลื่อนทั้งแบรนด์ ถ้าเราเปรียบแบรนด์เป็นคนค่ะ Core Value คือตัวตนด้านในค่ะ ที่ขับทุกการตัดสินใจ ทฤษฎีหนึ่งค่ะที่พูดเรื่องนี้ไว้ดีมากคือแนวคิดของไซมอนซีแนกเรื่องเกี่ยวกับ Start with Why เขาบอกว่าคนไม่ได้ซื้อแค่สินค้าที่คุณขาย แต่เขาซื้อทำไมคุณถึงทำสิ่งนั้นคำว่าทำไมตรงนี้ในมุมของการสร้างแบรนด์ก็คือ Core Value นั่นเองค่ะ สินค้าคือสิ่งที่คุณทำ กลยุทธ์คือวิธีที่คุณใช้ Core Value คือเหตุผลและความเชื่อที่อยู่เบื้องหลัง ในจิตวิทยาองค์กรค่ะ เขามองว่าองค์กรที่แข็งแรงมักมีชุดค่านิยมหลักที่ชัดเจน มันทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศทางจิตใจ หรือเราเรียกว่า psychological compass ค่ะทำให้คนในองค์กรรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าแบรนด์ไม่มีหัวใจที่ชัด ทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจค่ะ เราจะเหนื่อยมาก เพราะต้องคิดใหม่จากศูนย์ตลอดเวลา ต่างจากแบรนด์ที่มี core value ชัดค่ะ พอถามว่าเราควรทำไหม ก็ดูที่แกนเลยค่ะ หรือ core value เดียวได้เลย2แล้วค่ะ core value ตัวกำหนดทิศทางแบรนด์ ในเชิงกลยุทธ์ค่ะ แบรนด์มีองค์ประกอบหลายชั้นค่ะ ระดับบนสุดเราก็เรียกมันว่า vision หรือ mission ค่ะ อยากไปที่จุดไหนทำไปเพื่ออะไร ระดับกลางคือ strategy เราจะไปทางไหนค่ะ ระดับลึกสุดก็คือ core value ค่ะ เราจะไปแบบไหนและมีเส้นทางที่ห้ามข้ามคืออะไร นักวิชาการด้านแบรนด์อย่างจีนโนเอลเคเฟอร์ค่ะ พูดถึง brand identity ไว้ว่าแบรนด์ที่แข็งแรง ต้องมีแกนกลางที่มั่นคงหรือ core ค่ะ และการแสดงตัวตนภายนอกที่สอดคล้องกับ core นั้นหรือแกนนั้น Core value เลยไม่ใช่คำเก๋ๆค่ะ แต่มันคือ ตัวกำหนดทิศทางว่าแบรนด์จะยอมเปลี่ยนอะไรได้ และจะไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเด็ดขาดมันส่งผลไปถึงอะไรคะ สินค้าแบบไหนที่เราเลือกขาย การสื่อสารแบบไหนที่เราจะไม่ทำ partner แบบไหนค่ะที่เราจะไม่ร่วมงานด้วย และโอกาสแบบไหนค่ะที่เราจะปล่อยผ่านต่อให้ทำเงินก็ตาม พูดง่ายๆคือ Core Value ไม่ได้ตอบว่าเราขายอะไรค่ะ แต่ตอบว่าเรายอมเป็นหรือไม่เป็นอะไร และ Core Value กับ Company Value ต่างกันยังไง เอาแบบเห็นภาพกันนิดนึงก็แล้วกันคำสองคำนี้ค่ะ ชอบถูกเอามาปนกันมาก ทั้งที่จริงๆแล้วหน้าที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ Company Value คือค่านิยมในบ้านของเราค่ะ นักวิชาการด้านการจัดการอย่างเอ็ดเวิร์ด ฟรีแมนค่ะ และงานด้านวัฒนธรรมองค์กรค่ะ มองว่า Company Value คือชุดพฤติกรรมและทัศนคติที่เราคาดหวังจากคนในบริษัท อย่างเช่นอะไรคะ เราทำงานเป็นทีมค่ะ เราตรงต่อเวลา เราเคารพกันและกัน เรากล้าพูดความจริง Company Value เลยตอบคำถามว่า เราจะอยู่ร่วมกันในที่ทำงานนี้แบบไหน มันช่วยให้บรรยากาศการทำงานดีขึ้น ทีมเข้าใจกันทำงานลื่นขึ้น แต่ลูกค้าอาจจะไม่รู้โดยตรงว่าบริษัทนี้มี Company Value อะไรค่ะ ส่วน Core Value ก็คือ ตัวตนที่เราแสดงให้โลกเห็นค่ะ ด้านแบรนด์ Core Value จะต่างออกไป มันตอบคำถามว่า ในสายตาลูกค้า เราอยากเป็นแบรนด์แบบไหน ตัวอย่างเช่นนะคะ แบรนด์หนึ่งค่ะ อาจมี Core Value เป็น Empathy หรือเข้าใจคนเห็นใจคน อีกแบรนด์อาจมี Core Value ว่า Innovation กล้าคิดสิ่งใหม่ บางแบรนด์คือ honesty ค่ะ คือพูดตรงไม่มีการหลอกลูกค้า สิ่งนี้จะถูกสะท้อนผ่านวิธีออกแบบสินค้า วิธีเล่าเรื่อง วิธีรับมือเวลาเกิดปัญหา วิธีตอบลูกค้าในวันที่ลูกค้าไม่พอใจ ความต่างสำคัญระหว่าง Company Value ก็คือ เน้นให้คนในทีมอยู่ด้วยกันได้ดี ในขณะที่ Core Value เน้นให้ลูกค้ารู้ว่าเราเป็นใครจริงๆ บางอย่างอาจทับซ้อนกันได้ค่ะ เช่นซื่อสัตย์จริงใจ แต่จุดโฟกัสไม่เหมือนกันค่ะ แบรนด์ที่เก่งจะรู้แยกทั้งสองชั้น ใช้ Company Value สร้างวัฒนธรรมทีม และใช้ Core Value สร้างตัวตนในใจลูกค้าค่ะ มาดู 5 เกณฑ์เช็ค Core Value ให้ใช้งานได้จริง แบบลงมือใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้าของธุรกิจก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงค่ะว่า Core Value ที่เราตั้งใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่คำน่ารักสวยๆ เก๋ๆบนสไลด์ค่ะ และนี่คือ 5 เกณฑ์ที่ใช้จริงเวลาพี่แอนไปเป็นโค้ชแบรนด์ให้ SME นะคะ ขึ้นอย่างแรกเลยค่ะ เกณฑ์ที่ 1 ถ้าไม่ต้องเสียอะไรเพื่อรักษามันไว้ มันมักจะไม่ใช่ Core Value แนวคิดเรื่อง Core Value ในหนังสือ Built to Last ของ Collins and Perras ค่ะ บอกว่า Core Value ที่แท้จริงคือสิ่งที่องค์กรยอมเสียสละบางอย่างเลยค่ะ เพื่อรักษามันไว้ เช่น ถ้าคุณบอกว่า core ของแบรนด์คุณคือคุณภาพ แต่พอเจอต้นทุนถูกลงครึ่งหนึ่ง คุณยอมลดคุณภาพเพื่อกำไร อันนี้แปลว่ากำไรต่างหากคือ core value จริงๆ ของแบรนด์คุณ ลองถามตัวเองว่าเพื่อรักษาคำนี้เราพร้อมจะไม่ทำบางอย่างไหม ถ้าคำตอบว่าไม่แปลว่านั่นยังไม่ใช่ core value ค่ะ มาดูเกณฑ์ที่ 2 ค่ะ มันต้องลงไปอยู่ในสินค้าบริการได้จริง มาร์โกเบค่ะ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Emotional Branding พูดถึงการสร้างความผูกพันผ่านประสบการณ์จริงของลูกค้า เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้า Core Value เป็นของจริง มันต้องไหลลงไปในสินค้าและบริการ ดูตัวอย่างเช่น ถ้า Core ของคุณเท่ากับ Care สินค้าอาจเน้นวัสดุที่อ่อนโยนต่อผิวคน ผิวเด็ก Core เท่ากับ Simplicity ดีไซน์ต้องไม่รกค่ะ การใช้งานต้องง่าย ลองดูแบรนด์ตัวเอง แล้วถามว่า ถ้าฉันไม่บอกชื่อแบรนด์ลูกค้าจะเดาได้ไหมคะว่า เราให้ความสำคัญกับอะไรจากสินค้าเพียงอย่างเดียว ถ้าเดาไม่ได้เลยแปลว่า ค่าแก่นและยังไม่ลงไปถึงตัวสินค้าจริงๆ เกณฑ์ที่ 3 ค่ะ ทีมใช้มันในการตัดสินใจได้ไหม เวลาเจ้าของไม่อยู่อะค่ะ Core Value ที่ดีควรทำหน้าที่เหมือนกฎตัดสินใจหรือ decision rule ค่ะ ในทางทฤษฎีก็เหมือนกับ heuristic ที่ช่วยให้ทีมไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ทุกครั้ง เช่น Core คือความจริงใจ เวลาเจอสินค้ามีปัญหาก็ต้องแจ้งตรงค่ะ ไม่ปิดบัง Core คือความยั่งยืน เวลาเลือกซัพพลายเออร์ก็ต้องเลือกคนที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เรามาลองทดสอบง่ายๆ ให้ทีมเล่าเหตุการณ์จริงที่ต้องตัดสินใจยากๆ แล้วถามว่าตอนนั้นเราใช้ Core Value ตรงไหนในการตัดสินใจ ถ้าทีมตอบไม่ได้เลย หรือไม่เคยคิดถึงมันเลย แปลว่า Core Value ยังไม่ถูกฝังในระบบการตัดสินใจของแบรนด์ค่ะ เกณฑ์ที่ 4 แล้วค่ะ ลูกค้ารู้สึกได้แม้ไม่เคยอ่าน Mission Statement แบรนด์ที่ดีค่ะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกก่อนรู้ตัว งานวิจัยด้าน Neuromarketing ค่ะ พบว่าคนมักตัดสินใจก่อนด้วยอารมณ์ แล้วค่อยหาเหตุผลมาสนับสนุนทีหลัง Core Value ที่ดีจึงต้องกลายเป็นบรรยากาศเป็นอารมณ์ที่ลูกค้าสัมผัสได้ทุกครั้งที่เจอแบรนด์ อย่างเช่น แบรนด์ที่มี core ว่าความสนุก ลูกค้าก็ต้องรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่าทุก touch point มันมี playfulness ความรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แบรนด์ที่ core ว่าความเรียบง่าย ลูกค้าก็ต้องรู้สึกว่าสื่อสารไม่ซับซ้อน ระบบไม่ยุ่งยาก ลองถามลูกค้าประจำสั้นๆว่า เวลาได้เจอแบรนด์เราอะคุณรู้สึกเหมือนคุยกับคนแบบไหนคำตอบของเขาจะสะท้อนว่า Core Value ถูกส่งออกไปหรือยังค่ะ เกณฑ์ที่ 5 แล้วค่ะ มันต้องเชื่อมทุก touch point ให้ไปในทิศเดียวกัน ตามแนวคิดของ Integrated Brand Communication ค่ะ ถ้าแบรนด์เล่าเรื่องอย่างหนึ่ง บนโซเชียลเล่าอีกอย่าง แต่ประสบการณ์หน้าร้านก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แบรนด์จะถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ Core Value ที่ดีค่ะ จะทำให้ทุกจุดสัมผัสหรือทุก touch point ตั้งแต่โพสต์ใน Facebook การตอบแชท การออกบูธไปจนถึง packaging ค่ะ พูดภาษาเดียวกัน ลองหยิบ 3-4 touch point ของแบรนด์ตัวเองขึ้นมาดูค่ะ แล้วลองถามตัวเองว่ามันสะท้อนคำเดียวกันไหม หรือเหมือนมาจากคนละแบรนด์ค่ะ ถ้าไม่เชื่อมกัน Core Value อาจจะยังไม่ลงลึกพอค่ะ มาลองดูเคสนี้ค่ะ Patagonia ค่ะ เมื่อ environmental stewardship เป็นแก่นที่ขับธุรกิจจริงๆ Patagonia ค่ะ เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยในโลกการสร้างแบรนด์ เพราะเขาไม่ได้ตั้ง Core Value เพื่อให้ดูดีค่ะ แต่ใช้มันเป็นฐานตัดสินใจทั้งหมดจริงๆ Core Value หลักของ Patagonia คืออะไรรู้ไหมคะ We in business to save our home planet ในมุมทฤษฎีนี่คือการใช้ธุรกิจเป็นเครื่องมือสร้าง share value ตามแนวคิดของ Michael Porter and Kramer ค่ะ คือทำธุรกิจไปพร้อมกับสร้างคุณค่าให้สังคมและสิ่งแวดล้อม สิ่งที่น่าสนใจคือ Patagonia ค่ะ ไม่ได้หยุดแค่คำประกาศ แต่แปลงมันเป็นการกระทำใช้วัสดุรีไซเคิลค่ะ และ organic cotton เปิดโปรแกรม Worn Wear ค่ะ ซ่อมเสื้อผ้าเพื่อลดการซื้อใหม่ ทำแคมเปญอะไรคะ Don't buy this jacket กระตุ้นให้คนบริโภคอย่างมีสติ โอนหุ้นทั้งบริษัทให้กองทุนที่นำกำไรไปใช้ปกป้องสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้คือภาพของแบรนด์ที่ไม่พูดแค่คำว่ารักโลกค่ะ แต่ใช้ทั้งธุรกิจเลยค่ะ เพื่อทำสิ่งนั้น ในมุม emotional branding Patagonia เชื่อมโยงกับลูกค้ากลุ่มที่อยากใช้ชีวิตกลางแจ้ง แต่ก็รู้สึกผิดกับการทำลายธรรมชาติ แบรนด์จึงกลายเป็นทางเลือกที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตโดยไม่ทำลายโลกไปมากกว่าเดิม นี่คือพลังของ Core Value ที่แท้จริง ไม่ได้สร้างแค่ภาพลักษณ์ค่ะ แต่กำหนดทิศทางของธุรกิจทางบริษัท Core เดียวที่บริษัทคุณขาดไม่ได้คืออะไรคะเวลาเราคุยเรื่อง Core Value หลายแบรนด์ชอบมีแบบ 6-7 ข้อเลยค่ะ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ถ้าทุกอย่างสำคัญเท่ากัน สุดท้ายมันจะไม่มีอะไรสำคัญเลยจริงๆ ลองใช้คำถามนี้กับแบรนด์ของคุณดูค่ะ ถ้าต้องเลือกเหลือค่าเดียว ที่จะอยู่กับแบรนด์นี้ไปอีก 10-20 ปี คุณจะเลือกอะไร ความจริงใจ การดูแลลูกค้าแบบครอบครัว การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืน หรือการเป็นที่พึ่งของคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ในชีวิต คำตอบของคำถามนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนเข็มทิศหลักที่คุณใช้เช็คทุกการตัดสินใจในอนาคต Core Value ที่ชัดค่ะทำให้ทีมตัดสินใจเร็ว ในมุมการจัดการค่ะ ทีมที่มี Core Value ชัดจะมี decision speed สูงกว่า เพราะพนักงานไม่ต้องรอให้เจ้าของมาตอบทุกเรื่องค่ะ ถ้า Core Value ของเราคือไม่หลอกลูกค้า ทีมก็จะรู้เลยค่ะว่าโปรโมชั่นแบบเนี้ยทำให้คนเข้าใจผิดคือไม่ใช่เรา ถ้า Core เท่ากับเคียงข้างลูกค้าระยะยาว เวลามีเคสที่ตัดกำไรระยะสั้น แต่ได้ใจลูกค้าทีมจะรู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำนี่แหละคือเวลาที่ Core Value กลายเป็นระบบปฏิบัติการ หรือ Operating System และมันไม่ใช่แค่คำสวยๆ มาดู 3 Key Takeaway ค่ะที่เอาไปใช้ได้ 1. ค่ะ Core Value คือหัวใจของแบรนด์ไม่ใช่หัวข้อในสไลด์ค่ะ ถ้ามันไม่เชื่อมกับการตัดสินใจจริงๆ มันก็เป็นแค่คำบนกระดาษค่ะ 2. ค่ะ Core Value ที่ดีจะรู้ได้จากสิ่งที่แบรนด์ไม่ยอมทำมากกว่าสิ่งที่แบรนด์ทำค่ะ เพราะแก่นที่แท้จริงต้องมีเส้นที่ห้ามข้ามเสมอ 3. ค่ะ Core ที่ชัดเจนค่ะ ทีมจะตัดสินใจได้เร็วขึ้น แบรนด์เดินไปข้างหน้าได้ไกลขึ้น และทำให้ลูกค้าเห็นภาพเราเป็นคนแบบเดิม ทุกครั้งที่เขากลับมา พี่แอนเชื่อว่าค่ะ การสร้างแบรนด์ที่ดีไม่ได้เริ่มจากโลโก้ค่ะ แต่มันเริ่มจากการกล้าตอบตัวเองให้ได้ว่า เรายืนอยู่บนอะไร ถ้าวันนี้คลิปนี้ช่วยคุณเริ่มเห็นหัวใจของแบรนด์ตัวเองชัดขึ้นสักนิด นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญมาก และถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจัดการเรื่องนี้ให้เป็นระบบจริง ๆ ค่ะ มาเริ่มวันนี้ที่ 527 Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย e-book 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์สำหรับคนที่อยากมองภาพรวมให้ครบ หรือคอร์สออนไลน์ branding 101 plus ค่ะ เป็นคอร์สที่ออกแบบมาเพื่อให้ลงมือทำไปทีละขั้น ให้คุณสร้างแบรนด์ของตัวเองได้อย่างมีแก่น มีทิศ และไม่ต้องลองผิดลองถูกคนเดียว เริ่มจากการหาค่าแก่นแล้วแบรนด์ของคุณจะไม่ใช่แค่แบรนด์หนึ่งในตลาด แต่จะเป็นแบรนด์ที่มีหัวใจและมีทิศทางจริง ๆ ทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ค่ะ หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปนะคะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ